เดิมเดิมเดิมเใช่เเธอเอเเดเหมือเดิมมันจะเปลี่ยน,นนะมันอันนี้มันจะซอฟมีอาจารย์นี่มันคิดมาเิมากเป็นท่อนหวานใช้เมนดใช้ท่อนฮุกเดิมแต่เอามาแค่นี้ต้าผู้หญิงอ่อนโคตรเพาะเลยท่าคนฮุกเว้ย เพรหลังจากโซโลอะเราต้องฮ้องไปเลยดิแต่ให้น้องนุ้ยผู้หญิงเหมนผู้หญิงลองแล้วก็แล้ว ใเหมือนกันนะครับรวันนั้นตอนบนะอให้ฉันรักจั้งใจเธอคนเดียวเท่านั้นเอดียวนขอบคุณครับมาฟังด้วยกันไ วันนี้เรามีน้องนุ้ยวิทยาภานะครับค่ะมาคอนเสให้เรานะครับเพลงเร็วเพลงแรกค่ะตื่นเต้นมากเพราะว่าเราคุยกันในวงว่าให้เสียงผู้หญิงเ้องคนนี้เลยนี่น้องนุ้ยที่มาเล่นในรอบปีที่นนะแล้วค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณมากค่ะดีใจค่ะเป็นไงบ้างครับอ๋อก็ดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในความสําเร็จนะคะก็รอส่วนแบ่งด้ว่กชนเข้ใจใจ เราต้องจ่ายขาดนะครับไม่ได <anto> ้มีส่วนแบ่งกันไม่เป็นไร่ะเดี๋ยวไปกินข้าวที่บ้านเนื้อนยย่งส่อไทยครั้งแรกเจอพี่คินแม่เลย่าเติม